โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมเป็นใครผมชื่อไอซ์เนาะวันนี้ก็มาอยู่กับเกม Minecraft Pokebedrock <laughs> Minecraft เซิร์ฟ Pokebedrock นะครับนะ EP 2นะ จะสังเกตได้ว่าแขนซ้ายของผมนะ มีกำไลเมกานะเนื่องจากว่ามีคนดูนะเขาให้มาเนาะก็ ผมก็จะเอารูปให้ดูนะว่าตอนเขาเอาให้แต่ว่าเขาน่าจะยังไม่ได้เข้าตอนนี้ใช่พอดีเขาช่วยผมสร้างบ้านด้วยก็นั่นแหละนะผมว่ามานี่เพราะว่าผมยังไม่ได้รับไออันนี้นะไอเสาเนี่ย เสาประจำวันนะ ให้กดค้างที่เสาแล้วก็นี่เดี๋ยวไม่ใช่อ๋อเหลืออีก4 นาทีเนาะ4 นาทีทำอะไรนั่นสิอ๋อส่วนไอโปเกมอนมังกรที่เป็นแอปเปิลนี่คือผมรู้วิธีแล้วนะ คือมันจะกลายร่างเพราะต้องใช้หินเมกไม่ใช่หินเมกาดิหินสายฟ้านะใช้หินสายฟ้าในการกลายร่างอันนี้คือผมไปดูจากเว็บมานะว่ามันพัฒนาร่างมันพัฒนาร่างได้2แบบนะก็ใช้หินสายฟ้าใช่แล้วแต่ว่าจะกลายร่างเป็นตัวไหนนะอ่ะเดี๋ยวเอาเป็นว่าผมไปที่อื่นก่อนก็ได้โอเคคลิปนี้นะครับผมก็จะไปที่เรียกว่าอะไรไปหาพวกไอ้บอสเมกานะใช่บอสเมกามันจะ drop หินเมกาให้แต่ไม่รู้ว่ามันจะเกิดไหมนะโอเคอันนี้คือผมสุ่มเกิดนะตัวอะไรอ่ะนั่นสิก็อันนี้ต้องรอเขาอัปเดตนะอัปเดตไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะมาเป็นแบบ 3D ให้ มีตัวอะไรให้ผมไหมเอ่ย แล้วก็ทำไมไม่เห็นน้องเขานั้น สงสัยเขาเล่นกับเพื่อนนะใช่ คิดว่า อันนี้อะไรเอ่ย เฮ้ย อันนี้ตัวดีตัวดี จับเลยครับ จับเลยตัวดี อ้าว ไม่ติดเหรอ เดี๋ยวนะ ทำไมมันต้องแหลกด้วย เนี่ย เออมันแหลกนะ เนี่ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เอาครับ งั้นตัวดีครับ จับ มอง โอเค ใกล้ละ เดี๋ยว หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อย นี่ตัวดี จับได้แล้ว อันนี้ของเจน 8 ไม่ก็เจน 9 ไม่ดิ เจน 9 ใช่ เพราะว่า ผมดูตัวอย่างของอนิเมะภาคล่าสุดนะ เอ๊ะ อันนี้ธาตุมังกรครับ อันนี้ก็จับเหมือนกัน ไป <laughs> เออ ตัวนี้กลายร่างเมกาได้ด้วย เอาลูกเดียวอยู่ครับ โอเค ก็ถือว่ายังมีดวงอยู่นะ อันนี้โปเกมอนแมลงไฟครับ เป็นหนอนดักแด้ หนอนดักแด้เหรอ เอ๊ะ เอ๊ะ เอา เดี๋ยวรอ มาเกตบอลครับ จัดไป ไม่ได้เนี่ย อ๋อมีตัวเอื้อน้อยอยู่นี่หว่าพีเจียน พินเจียน พินเจียน เอเคเสียงเพลงอย่างตื่นเต้นเลยครับ จังหวะนี้ ผมโดนไฟ ผมโดนพ่นไฟใส่ โดนลดสปีดด้วย ใช้ท่าอะไรอ่ะ นะ โอเคลด40ครับ ไปอีกรอบหนึ่ง42ครับโอเคน่าจะหลอดแดงนะตอนนี้ โอเคครับเอาละ ฟิตบอล ได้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  สวยได้ โอเค เดี๋ยวผมมานะเดี๋ยวผมขอดูส่วนของ น้องที่จะนั่นนะ จะมาช่วยตามหาเนาะ โอเคนะครับนะอันนี้ก็คนดูที่ เขา ช่วยผมนะใช่เขาให้ เมกามานะใช่กำไรเมกา ก็ได้เล็บบอลด้วย อันนั้นก็ จับแล้ว เออ อันนู้นก็ไม่ใช่ฮะ ให้จับอีกอ่ะ ประเด็นคือมีแล้วนะประเด็นนะ งานอย่างนี้น่าจะได้แล้วนะ เรียบร้อย จับตัวซ้ำได้แล้ว ดูแปลกแฮะ อ๋ออันนี้ท่านมังกรนะไดโนเสาร์ดึกดำบรรพ์ อันนี้เขาปลูกอะไรอ่ะ What the ฮะ เฮ้ยมีส่วนของต้นไม้แร่ด้วยเหรอ เออว่ะ มีส่วนของต้นไม้แร่ด้วย โอเค อันนี้ ป่าที่มีเทพกวางเกิด แต่ไม่รู้ว่าจะเกิดให้ไหม ใช่ <laughs> อันนี้ตัวแรกๆเลยเว้ย อันนี้หนอน หนอนก็ตัวแรกเหมือนกัน เหมือนจะมีคนเข้ามาแล้วนะ ก็ โอเค ขึ้นไปก่อน อันนี้ตัวล่างสุดท้ายฮะ เฮ้ย ตัวอะไรอะ แต่ว่ามันดูยังไงอะดูที่ชื่อหรือเปล่า ถ้าหากว่าเป็นพวกบอสเมกาอะไรพวกนี้ หรือว่ามันจะขึ้นเตือนให้ นั่นสิ อันนี้เทรนเนอร์ครับ เวล40 เป็นธาตุไฟใช่ไหม คิดว่า กดไม่ได้ครับ กดค้างไม่ได้ ก็น่าจะไม่ได้ให้จับนะ เฮ้ย ตรงนู้นอะไรอ่ะ อ๋อ ไม่เกี่ยวฮะ อ้าว ตัวนี้ยังไม่มีโลโก้ เอ้ย ไม่มีรูปแบบ 3D ให้เลย อันนี้มีอนาคตเป็นธาตุต่อสู้นะ ตอนนี้ยังเป็นเรียกอะไร ธาตุธรรมดาอยู่ ซะด้วยแล้วก็ โปเกบอลใช้ให้หมดก่อน ใช้บอลให้หมดก่อนครับ เนี่ย นี่ บอลชอบหาย เฮ้ย จำไม่ได้ แล้วไปนู่นแล้ว ก็ไงโปเกบอลนะบอลเริ่มต้น เอา เรียบร้อย สองลูกติดแล้ว ทำบอลเสียไปหลายลูกเลย เอาบอลเข้าตัว อ๋อ โอเค ขึ้นโปเกบอลเหมือนกันแต่ว่า ตัวอักษรไม่เหมือนกันนะ อันนี้ที่ได้รับจาก ทุกวันนะ ส่วนอีกอันนึงจะเป็น รับจากไหนก็ไม่รู้ฮะ รับจาก quest หรือเปล่า โอเค เข้ามาอยู่ในไบโอมน้ำแข็งแล้วนะ ตัวอะไรอ่ะ สวัสดีครับ ตัวอะไรครับ กวางไชนี่ เฮ้ย ใช่ กวางไชนี่ จับดิ เอ๊ะ หรือกวางอารูล่าวะ ไม่ติด เอาติด โอเคครับ โปเกมอน2ลูกติดครับ มีดวงเหมือนกันเฮีย อ๋อใช่ เมื่อกี้กวางเนาะ เดี๋ยวลองมาเซฟอยู่นี่ก่อนนะ โอเค แสดงว่าเขาขุดขึ้นไปคือน่าจะมี <laughs> อ้าว เก็บไปหมดเลยเหรอ จริงจัง โอเค ไหนๆก็เก็บหมดแล้ว ผมขอทอนอะไรแล้วกันนะ แค่ ขอทอนเลย เรียบร้อย ไปต่อครับ อ๋อ เขาน่าจะให้เหล็กมา5ก้อนอ่ะ อันนี้ก็โคลานเหมือนกัน โอเค สรุปแล้วจะมีตัวอะไรให้ไหมนะ เขียวๆนั่นก็น่าจะเทรนเนอร์นะ อันนี้ mage โปเกมอน mage ธาตุความมืด ดูทรงแล้วไม่น่ามีอะไรแฮะ ดูทรงแล้วไม่น่ามีอะไรเลยครับ โอเคครับ ก็ โอเค ถาม น้องที่ เขาอยากเล่นด้วยนะ คือ เมกาที่ผมตามหานั้นมันต้อง เคลียร์ป่าให้มันโล่งๆ แค่แล้วก็ต้อง AFK ด้วย โอเค งั้นเอาเป็นว่าผมจะเคลียร์หมดป่าสัก จากฝั่งนี้ไปฝั่งนู้น อีกแล้วเราเท่าไหร่500บล็อกอะ500บล็อกพอไหม ไม่รู้ ประมาณนี้หรือเปล่า ประมาณนี้เหรอ ประมาณนี้เหรอ ฮะ เอามาจากไหนวะ งอนโอมิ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 คืออะไร มีอันนี้ด้วยแต่เดี๋ยว น้องเขาให้ บล็อกอันนี้มามันทำอะไรได้ ใช่ ทำอะไรได้วะ นั่นสิทำอะไรได้ อ้าวมีของโปเกเด็กก็เหรอ เออว่ะมีของโปเกเด็กด้วย โปเกเด็กต้องใช้อันนี้ก่อนซึ่งอันนี้ ตีได้จากไอเสือสายฟ้า เอ้ยใช่เหรอเสือสายฟ้า นี่ผมต้องการหินนี้นะหินสายฟ้า นะเก็บไว้แล้วกันไม่รู้ว่าทำอะไรได้นะ อยู่หรือเปล่านะ อ๋ออยู่ ทำอะไรได้ จะไม่กล้าลิง เออแบบ โอเคนะ ประตูนรกนี่เราเข้าได้ไหม น่าจะเข้าไม่ได้นะ อ้าว เข้าได้สังงั้น โอเค มาอยู่ประตูนรกแล้วนะครับนะ ของโปเกมอนขยะอยู่นี่เหรอเนี่ย อันนี้ก็อยู่ โปเกมอนตำนานของตัววายจะอยู่ที่ เรียกว่าอะไรนะ ไอไบโอมที่เป็นไม้แดงของประตูนรกนะ ต้นไม้แดง แต่อยู่นี่มันจะมีตัวอะไรเกิดหรือเปล่า นั่นสิ ติดไฟ ติดไฟ ข้างล่างมีอะไรไหม ไม่มีนะ เหมือนยังไม่เห็นตัวอะไรเลยนะ มีตัวนี้ด้วยแฮะ ผิดทางอ่ะ เอาละสรุปแล้วมีตัวอะไรไหมเอ่ย โอเค ถ้าไม่มี เดี๋ยวไปโฮมก่อน กลับบ้านครับ วับ มีแกะเกิดแฮะ โอเค นิ้วก้อยผมไปโดนนะ นิ้วก้อยผมชอบไปโดนปุ่ม ลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับนะ ค่อนข้างแย่เลย โอเค ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะ ผมก็หิวข้าวแล้วด้วย ก็ โอเค ไม่มีอะไร สำหรับคลิปนี้นะครับนะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ก็บ๊ายบาย
Till the day I die.